เดี๋ยววันนี้เรามาคุยก่อนเกมกันหน่อยดีกว่าครับบอลหยุดไป 2 วันวันนี้กลับมาเตะกันอีกแล้วเจอกัน เรามาดูคู่แรกกันเลยดีกว่าครับคู่แรกที่เตะในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนี้คือเวลส์ปะทะกับเดนมาร์กนะครับผมเตะที่โยฮันคลับอารีนาที่อัมสเตอร์ดัมนะครับผมเวลาเตะเนี่ยคือ 5 ทุ่มนะครับช่องที่ถ่ายทอดสดนี้เป็น NBT 2 HD นะวันนี้เป็น NBT 2 HD 2 คู่เลยนะครับทั้งตัว 5 ทุ่มแล้วก็ตี 2เรามาดูความพร้อมกันหน่อยดีกว่าครับของทางทีมชาติเวลเนี่ยกุนซือโรเบิร์ตเพจเนาะเป็นคนคุมในรอบนี้เข้ามาด้วยอันดับ 2 ของกลุ่มซึ่งถามว่าโอเคเลยนะไม่ได้ขี้เหร่นะครับแต่อาจจะใช้คำว่าถ้าเรามองถึงลำดับเนี่ยเราจะมีความรู้สึกอ้าวโอเคเป็นที่ 2 แต่ถ้าเราเช็คลงไปในรายละเอียดที่สามารถผ่านเข้ารอบมาได้นี่ก็ยังถือว่า ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเป้าหมายในการลงหรือว่า จำนวนประตูที่ยิงได้หรือแม้กระทั่งใช้คำว่าอะไรรูปแบบเกมรับที่เกิดขึ้นเนี่ยเวลยังมีจุดอ่อนค่อนข้างเยอะนะครับสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือทางหน้าเป้าเนี่ยพี่มัวของเราที่เป็นหน้าเป้าตัวความหวังของทีมชาติเวลเลยที่ยังไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้นะลง3นัดเนี่ยยิงได้แค่ลูกเดียวแค่นั้นเองแต่เวลที่สามารถผ่านเข้ารอบในรอบนี้ได้ก็ต้องยอมรับส่วนหนึ่งว่าน่าใช้คำว่าน่าจะเป็นเหมือนผลพวง จากฟอร์มการเล่นของ3ตัวรุกตรงกลางนะที่ก่อนฟุตบอลยูโรครั้งนี้จะโดนวิจารณ์ค่อนข้างเยอะด้วยฟอร์มการเล่นในสโมสรเอ่ยหรือแม้ฟอร์มการเล่นส่วนตัวเอ่ยทั้งตัวแกเรตเบล อารอนแรมซี่หรือแม้กระทั่งตัวแดเนียลเจมส์แต่ด้วยความที่ว่าพอเป็นบอลน็อกเอาท์ตอนรอบแบ่งกลุ่มทั้ง3ทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็เกื้อหนุนทีมได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วจะไม่ใช้คำว่าไม่สร้างปัญหาพยายามจะสร้างโอกาสให้เวลได้ค่อนข้างดีเพราะว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นเพราะหนึ่งเลยตัวหน้าเป้าของเวลเองเนี่ยก็คือมีปัญหาอยู่แล้วของตัวมัวเนี่ยไอ้มัวนี่ใช้คำว่ายิงก็น้อยส่วนร่วมกับเกมก็น้อยมันเลยทำให้ตัว3ตัวล่างเนี่ยค่อนข้างต้องเค้นฟอร์มเก่งออกมาแล้วถัดจาก3ตัวล่างก็คือทางมิดฟิลด์ตัวตัดเกมอย่างพวกเลอาเลนโจเลอาเลนโจอาเลนอะไรพวกเนี้ย มันยังไม่อยู่ในจุดที่ดีที่สุดของเขามันเลยทำให้กลายเป็นว่าเวลเนี่ยมีจุดอ่อนใช้คำว่าจุดอ่อนแทบจะครบทั้งแผงเลยทั้งเซตกองหลังกองกลางหรือแม้กระทั่งกองหน้าเนาะเรามาดูเกมรับของเวลดีกว่าเกมรับของเวลเนี่ยในช่วงรอบแบ่งกลุ่มนี่เวลจะใช้เป็นหลัง3ค่อนข้างเยอะนะครับจะมีทั้งตัวเอ็มปาปูมีตัวโจโรดอนแล้วตัวคิสเมฟัมซึ่ง โอเคนะรับได้ดีและเล่นค่อนข้างดีแต่ปัญหามันจะติดตรงที่ว่าตัวเอ็มปาปูเนี่ยโดนโทษแบนนะเพราะว่าไปเข้าใส่ตัวน่าจะเป็นเบอร์นาร์ดของอิตาลีลูกนั้นไปแล้วโดนใบแดงโดยตรงเลยนะครับเลยทำให้นัดนี้เนี่ยทางเวลเองอาจจะต้องเรียก แผนตัว 4-2-3-1 มาใช้งานก็คืออาจจะต้องใช้แผงหลังกลับมาเป็น back four เหมือนเดิมซึ่งถามว่าถนัดไหมมันก็ไม่เชิงถนัดหรอกแต่มันเหมือนไม่มีทางเลือกมากกว่าเพราะว่าถ้าเราไม่ได้มีเซนเตอร์ที่เป็นเซนเตอร์ธรรมชาติ3ตัวแล้วเราเอาแบ็กมายืนเนี่ยจังหวะการวิ่งมันจะทำให้ทีมมันหลุดบ่อย ถ้าอย่างนั้นเวลน่าจะเลือกที่จะใช้เป็นแผง back four มากกว่านะครับคราวนี้เราข้ามฝั่งมาทางเดนมาร์กเลยดีกว่าคราวนี้ทางเดนมาร์กถามว่าการเข้ารอบในครั้งนี้เดนมาร์กเข้ารอบมาเป็นอันดับ2ของกลุ่มเหมือนกันแต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเดนมาร์กก็มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างลงตัวนับจากนัดล่าสุดที่เจอรัสเซียและสามารถถล่มรัสเซียไปได้ถึง4-1เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าศักยภาพของผู้เล่นเดนมาร์กเนี่ยค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับหลังจากที่มีการขาดหายของ playmaker ตัวหลักของทีมอย่างคริสเตียนอีเล็กเซนไปซึ่งเดนมาร์กเนี่ย ตามจริงโดยปกติเดนมาร์กเนี่ยเป็นทีมที่เลือกใช้แผน 4-3-3 แต่หลังจากขาดอีเล็กเซนไปเนี่ยเดนมาร์กก็เลือกมาใช้เป็น 3-4-2-1 ซึ่งโอเคนะค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วก็ รูปเกมก็ดูสนุกขึ้นโดยการดันโพเซนไปยืนหน้าเป้าคนเดียวเลย ให้โพเซนไปยืนหน้าเป้าคนเดียวเลยแล้วก็จะมีตัวมาตินเวสเบดมีแดมการ์ดคอยเป็นเหมือนหน้าต่ำคอยเป็นกำลังเสริมซึ่งเหมือนกลายเป็นว่าตัวแดมการ์ดเองเนี่ยกลับชอบเลยจากนัดที่ผ่านมานะใช้คำว่าจากนัดที่ผ่านมาเพราะปกติแดมการ์ดนะจะโดนดันไปเล่นข้างซะเยอะเป็นลักษณะของวิงแต่พอโดนดันมา playmaker ปุ๊บแดมการ์ดมีความคล่องตัวสูงแล้วก็มีเขาเรียกว่าความสามารถในการเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆได้ค่อนข้างดีเลยทำให้นัดล่าสุดนี้แดมการ์ดโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างโดดเด่นแล้วก็มีประตูด้วยเป็นประตูแรกของเขาในนามทีมชาติด้วยนะและทางเดนมาร์กเองก็ยังมีใช้คำว่าเป็นลูกทีเด็ดจากคู่เซนเตอร์ร่างยักษ์ของเขาก็ทั้งตัว ซิมงเคียเนาะคริสเตนเซนเอยหรือแม้กระทั่งตัวเวสเตการ์ดเอยก็ถือว่าเดนมาร์กค่อนข้างครบเครื่องกว่าเวลในนัดนี้นะครับค่อนข้างครบเครื่องกว่าเวลในนัดนี้ซึ่งนัดนี้หากถ้าเรามองจากเขาเรียกว่าโมเมนตัมของเกมนะคนส่วนมากก็จะเทไปทางเดนมาร์กก็ค่อนข้างเยอะนะครับด้วยความที่ว่าฟอร์มนัดสุดท้ายเนี่ยเดนมาร์กตบรัสเซียมาถึง4-1แล้วก็ใช้คำว่าอะไรได้ทั้งเสียงเชียร์ได้อะไรค่อนข้างเยอะแต่เราก็อย่าลืมนะว่าเวลเป็นอีกทีมหนึ่งที่เสียประตูค่อนข้างยากแล้วก็ฉวยโอกาสจังหวะจากการตัดหลังได้ค่อนข้างดี นัดนี้เนี่ยคู่เซนเตอร์ของเดนมาร์กต้องห้ามประมาทเพราะว่าทางเวลเนี่ยเราเห็นหลายๆนัดที่ผ่านมาในรอบแบ่งกลุ่มนะว่าการตัดบอลกลางสนามแล้วโยนข้ามแผงหลังหรือว่าแม้กระทั่งการวิ่งสอดของอารอนแรมซี่เนี่ยมันส่งผลหลายๆนัดแล้วถ้าใช้คำว่าถ้าเวลมีโอกาสได้นำก่อนนี่ทางเดนมาร์กก็จะเล่นยากเพราะว่า ด้วยส่วนหนึ่งเลยคือทางเวลอะตัวผู้เล่นที่เขาเลือกเนี่ยเป็นแผงมิดฟิลด์ที่เน้นโต้กลับเร็วอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพก็ถามว่าโอเคแหละในรูปแบบเกมน่าจะเป็นไปทางในเดนมาร์กได้ครองเกมหรือทำเกมเข้าใส่แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าเบลผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้นี่ก็ใช้คำว่าก็ต้องมีของดีมาเหมือนกันซึ่งถ้าเรามาดูใช้คำว่าการให้คะแนนเราชอบมาขอบคุณแผงคะแนนของไทยรัฐนะครับเว็บไทยรัฐทำตัวแผงคะแนนขึ้นมาให้เนี่ยถือว่าเฮ้ยเหมือนเวลาเราเล่นวินนิ่งเลยนะความแข็งแกร่งเนี่ยตัว ไอเดนมาร์กนี่จะเป็นเหนือกว่าฟอร์มการเล่นเหนือกว่าครับแต่แท็กติกกับตัวแรงกำลังใจเนี่ยทางเวลได้เปรียบกลายเป็นว่าคะแนนรวมออกมานี่ ไอตัวเวลนะได้สูงกว่าเดนมาร์กคะแนนความสามารถรวมนี่ไอเวลมาได้73เดนมาร์กมาได้70อย่างที่ผมบอกว่าคือเดนมาร์กโอเคอาจจะมีฟอร์มการเล่นที่โฉบเฉี่ยวหรือว่าใช้คำว่านัดสุดท้ายมันดูตื่นตาตื่นใจนะคนเลย ไปมองในจุดนั้นแต่ถ้าเรามาเช็ค head to head ล่าสุดเนี่ยเวลชนะ4ครั้งเดนมาร์กชนะ6ครั้ง10นัดหลังสุดเนาะซึ่งถามว่าก้ำกึ่นกัน นิดเดียวอะนัดเดียวอะแทบจะไม่ต่างกันเลยมาดูผลงาน3นัดสุดท้ายครับเวลเนี่ยแพ้อิตาลี 1-0 แต่ไปชนะตุรกี2แล้วก็เสมอสวิตเซอร์แลนด์1ทางเดนมาร์กเนี่ยชนะรัสเซีย 4-1 ก็จริงนะแต่แพ้เบลเยียม 2-1 แล้วก็แพ้ฟินแลนด์ด้วยนะซึ่งอย่างที่บอกว่าตัวเดนมาร์กเองเนี่ยเข้ารอบด้วยใช้คำว่าพลิกนรกเลยมี3คะแนนแต่ดันเป็น3คะแนนที่ได้ลูกได้เสียดีที่สุดเลยสามารถเข้ามาได้นะ ซึ่งถามว่านัดนี้ ไอ้ถั่วฟันธงไว้แล้วว่าทีมที่จะได้เข้ารอบคือ เวลครับ <laughs> ไอ้ถั่วฟันธงเป็นเวลนะครับข้ามมาที่คู่ถัดไปกันเลยดีกว่าครับคู่ถัดไปในรอบ16 ทีมสุดท้ายคู่ที่2ก็คืออิตาลี จะใช้คำว่าอิตาลีเปิดบ้านไหมก็คงประมาณนั้นอิตาลีเจอกับทางออสเตรียนัดนี้เตะที่เวมบลีย์นะครับคนดูน่าจะเข้าเยอะนะถ่ายทางช่อง NBT 2 HD เหมือนกันหมายเลข2นะซึ่งต้องยอมรับว่า ลูกทีมของมันชินี่เนี่ยคือณตอนนี้นะครับจะใช้คำว่าไร้เทียมทานเลยก็ ยังไม่เต็มปากด้วยความที่ว่ายังไม่ได้เจอทีมใหญ่หรือว่าเจอที่มีทีมที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันมากนะซึ่งตอนนี้เนี่ยอิตาลีเนี่ย30นัดหลังสุดนี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็11นัดหลังสุดนี่ชนะเลือดเลยใช้คำว่าเป็นไร้พ่ายเลยนะแล้วยิงคู่แข่งได้เยอะด้วยเฉลี่ยประมาณ2ประตูกว่าเกือบ3ประตูเลยทำให้อิตาลีในชุดนี้ค่อนข้างครบเครื่องทั้งเรื่องเกมรับเกมรุกหรือแม้กระทั่งการเซตบอลค่อน ดูค่อนข้างสนุกแต่ก็อย่างที่บอกครับด้วยความที่ว่าอิตาลียังไม่ได้เจอทีมที่แบบ เขี้ยวจริงๆหรือว่าแบบรากดินจริงๆอย่างพวกแบบฝรั่งเศสเอยเยอรมันเอยพวกนี้ก็ไม่แน่เพราะว่าบอลกึ่นมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเนาะแต่ในส่วนของออสเตรเลียไม่ใช่ออสเตรเลียออสเตรียในส่วนของออสเตรียนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับออสเตรียนี่ใช้คำว่าอย่างกับกราฟตลาดหุ้นประเทศไทยเลยขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่อารมณ์จริงๆซึ่ง15นัดหลังสุดเนี่ยของออสเตรียเนี่ยยิงได้ถึง11ลูกแต่ก็ต้องยอมรับว่าด้วยความที่ว่าออสเตรียเนี่ยเจอทีมยังที่ยังไม่ได้แข็งมากแล้วก็ไม่ใช่ทีมใหญ่เยอะเป็นพวกหมู่เกาะฟาโลพวกเป็นมาเซโดเนียอะไรเงี้ยแต่พอไปเจอทีมแข็งๆหรือทีมใหญ่ๆอย่างฮอลแลนด์หรืออะไรเนี่ยก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะแล้วก็มีโอกาสที่ยิงได้และแทบที่สำคัญก็ยังมีโอกาสที่จะโดนนะเพราะออสเตรียเนี่ยคือเกมรับเองก็ไม่ได้ดีเลยนะครับขนาดเจอพวกหมู่เกาะฟาโลเอยเจอพวกมาซิโดเนียเหนือเอยทางออสเตรียก็ยังเสียประตูนะมันแสดงให้เห็นว่าทางออสเตรียยังไม่ได้มีความนิ่งหรือว่าไม่ได้มีแพลตฟอร์มของทีมเนี่ย สู้กับทางอิตาลีเนี่ยค่อนข้างยากด้วยความที่ว่าอิตาลีเนี่ยเขาค่อนข้างครบเครื่องในทุกตำแหน่งต้องยอมรับอย่างนี้ด้วยแล้วด้วยกลิ่นของโค้ชของมันชินี่เนี่ยมันเห็นชัดเจนเลยว่าการสร้างเกมรุกที่ดีมันจะเป็นเกมรับที่ดีไปในตัวเลยนะครับซึ่งเรามาดูในแผงเกมรับของอิตาลีเนี่ยต้องยอมรับว่า11นัดหลังสุดของอิตาลีนี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะรวดถ้าตีเป็นนาทีก็เป็นพันนาทีแล้วที่ทางอิตาลีเนี่ยไม่เสียประตูแล้วไม่แพ้ใครเลยนะแล้วที่สำคัญคือการเจอทีมใหญ่ หลายๆทีมก็โชว์ผลงานได้ดียกเว้นทีมที่เป็นทีมแบบใหญ่จริงๆตอนนี้ทางอิตาลีก็ยังไม่เจอแต่ถ้าสมมุติผ่านนัดนี้ไปได้นี่ต้องไปไขว้เจอโปรตุเกสกับเบลเยียมนี่ก็จะเป็นใช้คำว่าเป็นการวัดคุณภาพของอิตาลีในเวทียุโรปอย่างจริงจังเลยนะครับในรอบน็อกเอาท์ต่อไปนะแต่ต้องผ่านออสเตรียไปให้ได้ก่อนคราวนี้มาดู head to head หลังสุดที่เคยเจอกันของทั้ง2ทีมนะครับเจอกันทั้งหมด35ครั้งนะอิตาลีชนะไป16เสมอ8ส่วนออสเตรเลียไม่ใช่ออสเตรีย ออสเตรียเนี่ยชนะแค่11ครั้งเองก็ถือว่าเท่าตัวนะครับเท่าตัวส่วนผลงาน3นัดหลังสุดรวมตัวที่เราเตะยูโรด้วยนะอิตาลีเนี่ยชนะเวลมา 1-0 ชนะสวิตเซอร์แลนด์3ชนะตุรกี3ล่อไป7เม็ดเลยในฝั่งตรงข้ามของออสเตรียเนี่ยชนะยูเครน1แพ้เนเธอร์แลนด์ 2-0 แล้วไปชนะมาซิโดเนีย 3-1 ก็เลยทำให้ ออสเตรียสามารถเข้ารอบมาได้ตัวนี้ฟันธงไอ้ทัวร์ฟันธงมาแล้วทีมที่จะเข้ารอบต่อไปได้แก่คุณพลอัศรี ก็นี่แหละครับเป็น2คู่ของค่ำคืนนี้นะครับมี5ทุ่มก็คือเวลเจอเดนมาร์กส่วนตี 2นี่เป็นอิตาลีเจอออสเตรียถ้ายังไงถ้าเป็นไม่ได้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องไว้เลยนะครับช่วงกลางคืนเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์สดพากย์ไทยสนุกๆอยู่กันด้วยกันครับเจอเหมือนเพื่อนดูฟุตบอลด้วยกันดีกว่าใช้คำนี้ถ้ายังไงวันนี้แค่นี้สวัสดีครับ